กี่นาทีคะพี่อ้ำคะ พี่อ้ำคนสวย สงสัยต้องแบบ สิบจรวดเลย นะคะ
เปิ้ลเต็มที่เลย
ทุกความพยายามอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะแต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายามนะคะเปิ้ลรินาวิเศษนครนะคะรหัสคู่ดาบตำรวจวณิกุลวิเศษนครหรือว่าป๋าหยัดนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ ก็นะคะขอบคุณนะคะผู้แนะนำนะคะแม่กระแต LS นะคะตีทิพยนิพาสุวรรณละไมนะคะ ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานทุกท่านเลยนะคะวันนี้อาจจะกล่าวไม่หมดเนาะเพราะว่าเวลาน้อยมากนะคะขอบคุณโค้ชทุกท่านนะคะมีโค้ชเปิ้ลในวันนี้ก็เพราะว่ามีโค้ชหลายๆท่านนะคะ สนับสนุนอยู่ตลอดทางเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่วันโชติกวันด้วยนะคะประธานบริษัทเลกาซี่ที่มีสินค้าดีๆนะคะให้กับพวกเรานะคะเรียกได้ว่า สร้าง ชีวิตใหม่ให้กับครอบครัวเปิ้ลและก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนด้วยนะคะขอบคุณพลังทีมงานทุกที่เลยค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลเองก็มีเทคนิคนะคะเรียกได้ว่า ในเรื่องของการปิดการขาย3แถม1นะคะเพื่อนๆหลายๆคนคงจะมี คนทักนะคะติดตามมาทางออนไลน์ก็ดี Facebook หรือออฟไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่จะปิดการขายยังไงวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลบอกหมดเปลือกเลยนะคะเวลาน้อยแต่ขออัดให้เต็มที่เลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่เปิ้ลปิด3แถม1นะคะก็คือเกิดจากการที่เขาทัก Facebook เปิ้ลมานะคะเคสแรกก็จะเป็น คุณหมอนะคะต้องบอกเลยเป็นนายแพทย์ อายุรกรรมนะคะขออนุญาตปิดบังชื่อนิดนึงเนาะเพราะคุณหมอ ไม่อนุญาตให้ออกสื่อนะคะแต่เปิ้ลเอามา แบ่งปันเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรา คุยกันเฉพาะในทีมงานเราเนาะนะคะเห็นไหมคะพี่เปิ้ลครับผมหมอตืดๆนะครับอยากลดน้ำหนักแบบสามีพี่เปิ้ลครับโอเคยินดีมากเลยค่ะหมอเดี๋ยวจัดให้ค่ะอีกคนนะคะก็เป็นเคสของ มาดามนะคะอยู่ออสเตรเลียนะคะติดตามโค้ชเปิ้ลมาสักพักหนึ่งเนาะ ออกกำลังกายนะคะสาย healthy เหมือนกันเลยอยากมี six pack นะคะเปิ้ลก็แนะนำเข้าไปนะคะว่ามีโปร3แถม1นะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคจัดมาเลย3แถม1ดีเหมือนกันจะได้ให้แฟนกินด้วยกลับมาไทยทักไปหานะคะก็จัดเลยนะคะเหมือนกันนะคะแล้วมาดูกันว่า เปิ้ลทำยังไงนะคะในเคสที่ ออฟไลน์นะคะถ้าไปเจอหน้าเจอตากันก็คือวัดค่าร่างกายเสร็จนะคะเปิ้ลก็จะขออนุญาตนะคะ เล่านะคะ3แถม1ให้เขาฟังเลยนะคะก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขารู้ค่าร่างกายแล้วนะคะเราประเมินสุขภาพเขาเบื้องต้นแล้วสุดท้ายเราก็ต้องพูดถึงเรื่องราคาให้เขาฟังแต่เราจะพูดให้ เขาฟังยังไงให้เขารู้สึกแบบคุ้มค่าให้เขารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันว้าวนะมันน่ากินน่าใช้จริงๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเปิ้ลไม่คิดแทนนะคะอันดับแรกคือไม่คิดแทนกล้าที่จะเปิดเซตใหญ่นะคะ เนี่ยต้องขอบคุณนะคะวิชานี้คือครอบมอบมงมาจากโค้ชพ่อเอกนะคะบอกเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ให้ดูลายแทงอาจจะดูยุ่งๆนิดนึงอันนี้คือหน้างานจริงที่เปิ้ลเขียนนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันในรูปแบบของสไลด์นะคะว่า ปิดการขายยังไงนะคะ เปิ้ลก็จะเอากระดาษนะคะถ้าคือเจอหน้าเจอตากันเนาะอันนี้กรณีแบบออฟไลน์นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะไปประยุกต์ใช้ออฟไลน์ออนไลน์ก็ได้นะคะค่ะเปิ้ลก็จะบอกเลยว่าเนี่ย Reborn 1เซตนะคะ ก็คือกินได้1เดือน30วันถ้าคิดเป็นมื้อก็คือ120มื้อจ้ะ เดือนนี้ค่ะ คุณหมอขออนุญาตยกตัวอย่างคุณหมอละกันเนาะ คือคุณหมอเนี่ยก็จะสั่งแล้วแหละ1เซตแต่ก็เลยบอกว่าคุณหมอคะ พี่ขออนุญาตนะคะ เล่าโปรโมชั่น3แถม1พอคุณหมอบอกว่าวิราคามันก็แรงเหมือนกันเนาะพี่เปิ้ลเซต1เดือนอะไรเงี้ยหมอเดี๋ยวขออนุญาตเล่าก่อนนะโปร3แถม1ถามว่า เปิ้ลเคยคิดแทนไหม เคยนะคะเคยคิดแทนตั้งแต่โค้ชเอกมาพูดให้ฟังมาพาทำเคสนะคะ ก็ยังคิดติดอยู่ในหัวเลยว่าเฮ้ย เซตหนึ่ง28,000ก็แพงแล้วว่าใครเขาจะซื้อวะ นะคะแต่พอมาฟังโค้ชพูดนะคะแล้วเราลองฝึกพูดนะคะเรากล้าพูดแล้วเราปิดได้อะตัวเราจะใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็จะแบบก้าวข้ามคำที่มันติดอยู่ในหัวของเราว่าเฮ้ยใครจะกล้าซื้อวะเป็นแสนอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลก็ขออนุญาตคุณหมอนะคะเล่า3แถม1ให้ฟังเดือนนี้มันมีโปรโมชั่นค่ะหมอคุ้มมากเลยนะคะ ซื้อ3เซตแถมให้อีก1เซตนะคะก็เท่ากับได้4เซตกินได้4เดือนถ้าคิดเป็นวันคือ120วันนะคะถ้าคิดเป็นมื้อก็คือ480มื้อเลยนะคะ Reborn 1เซตเนี่ยราคาอยู่เท่านี้ค่ะ28990นะคะ28990คูณ3เซตนะคะจะตกอยู่ที่86970นะคะตรงนี้เปิ้ลจะไม่พูดดังนะคะจะเขียนให้เขาดูจะไม่พูดดังนะคะ แถม28990แถมเกือบ30,000เลยนะคะอันนี้พูดดังๆเลยนะคะพูดดังๆให้โต๊ะข้างๆได้ยินเลยว่าเอ้ยซื้ออะไรวะแถมสัก30,000อะไรเงี้ยของแถมเยอะจังอะไรเงี้ย เท่ากับว่านะคะ ซื้อ3เซตเนี่ยในราคา86970หาร4ค่ะนะคะจะตกอยู่ที่21742บาทต่อเซตต่อเดือนนะคะโคตรคุ้มเลยค่ะนะ ถ้าซื้อ4เซตนะคะ ถ้าซื้อ4เซตจะได้โบนัสนะคะปันผลเปิ้ลจะใช้คำว่าปันผลเฉลี่ยคืนคือลูกค้าคนใหม่เขาไม่เข้าใจหรอก rebate อะไรคืออะไรนะคะเปิ้ลก็จะพูดง่ายๆให้เขาเข้าใจง่ายนะคะก็คือจะได้โบนัสกลับคืนอ่ะประมาณ 8,000 บาทค่ะถ้าคุณหมอซื้อวันนี้นะคะ1ถึง15ของกรกฎาเดือนกรกฎาเนี่ยจะได้รับโบนัสข้อนี้ค่ะ ปันผลเนี่ยค่ะคืนนะคะ โอนเข้าบัญชีคุณหมอเลยค่ะวันที่15กรกฎานี้นะคะแต่ถ้าซื้อหลังจากนั้นก็ได้ค่ะเอาที่สะดวกเลยค่ะวันที่16ถึง31ก็จะได้รับโบนัสวันที่10ของเดือนถัดไปก็คือเดือนสิงหานี้แหละเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ ก็พูดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ มาดูว่า จากที่เขาจะต้องซื้อนะในราคา86970เนี่ยนะคะ หักส่วนลดนะคะลบไป 8,000 ก็คือส่วนที่เขาจะได้กลับคืนมานะคะ แล้วก็เอามาหาร4เซตที่เขาจะได้ไป Reborn 4เซตเนี่ยนะคะ จะตกอยู่ที่ 19742 บาทต่อเซตนะคะเนี่ยคุ้มไหมนะคะจากที่จะต้องซื้อนะเปิ้ลก็ใช้ปากกาวงเลยนะคะวงไปเลยว่าจากที่ต้องซื้อราคา 28990 ต่อเซตเนี่ยค่ะนะคะถ้าซื้อ3แถม1นะคะเฉลี่ยแล้วเหลือ 19742อุ้ยคุณหมอบอกว่าอู้ราคาลดลงไปเยอะเลยโอเคงั้นผมเอา3แถม1เลยครับพี่เปิ้ล นะคะคุณหมอคะเดี๋ยวก่อนค่ะยังมีอีกนะคะเดี๋ยวพี่จะแถมนะคะมีของแถมให้ด้วยยังไม่พอค่ะหมอนะคะพี่จะแถมของแถมให้ด้วย นี่ค่ะแถมตาชั่งวัดค่าร่างกายที่วัดให้คุณหมอแบบนี้เลยคุณหมอจะได้วัดค่าร่างกายส่งพี่ แล้วก็อาจจะอยากเอาไปวัด ให้กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้นะคะ นะคะแถมสมัครให้ด้วย500 บาทเพื่อที่จะได้รับโบนัสคืนกลับไปด้วยนะคะแถมแก้วเช็คให้แล้วก็แถมโค้ชสวยๆหุ่นดีๆเนี่ยดูแลตลอดชีวิตเลยค่ะก็พูดให้เขาดูแบบรีแลกซ์นะคะ เอาไม่เอาอีกเรื่องนึงค่ะแต่แถมโค้ชนะ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วมันก็พูดแบบนี้ค่ะ กับโค้ชพิดาด้วยเห็นไหมคะโค้ชพิดาจากที่แบบไม่สมัครเลยซื้อเซ็ตกินเซ็ตแรกคือกินแบบ เกรงใจน้องอ่ะแต่พอลืมของไว้นะคะไปปาจีนนะคะลืมของไว้เจ๊จะสั่งหรือเจ๊จะสั่งสาม จะสั่งอีกเซตมะเอางี้เจ๊มันมี3แถม1เว้ยได้4เซตเจ๊จะได้เงินคืน 8,000 บาทด้วยนะ หรอเจ๊ก็งงๆโทรคุยกันตอนเช้านะโค้ชพิดาเนี่ยพิดา2โหลทุกวันเนี้ยนะคะก็เกิดจากเบิ้ลโทรคุย3แถม1นี่แหละทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแต่เจ๊ต้องส่งเอกสารการสมัครนะคือตอนกินเซตแรกนางไม่สมัครไงแต่พอเปิ้ลบอกว่า3แถม1เนี่ยมันจะมีเงินเข้าบัญชี 8,000 บาทก็ต้องสมัครสิคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมึงไม่ได้ 8,000 นะพี่มึงต้องส่งเอกสาร กูสมัครก็ได้วะอ้าวส่งเอกสารมาทาง ไลน์เลยนะคะก็เรียบร้อยค่ะนะคะโค้ชพิดาก็3แถม1เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องทำความเข้าใจนะคะเราต้องทำความเข้าใจเดี๋ยวสไลด์เมื่อกี้ค่ะถ้าใครอยากได้ค่อยว่ากันเนาะแต่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่จะไปพูดไปเล่า3แถม1ให้ฟังอ่ะนะคะตัวเลขแต่ละตัวมันมาจากไหนทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงนะคะ วันนี้นะคะบอกหมดเปลือกเลยนะคะว่า Reborn นะคะ Reborn เปิ้ลจะใช้ Reborn Mix นะคะส่วนใหญ่ในการดูแลลูก train นะคะลูกค้านะคะ Reborn Mix นะคะทุน 19,200 บาทคูณ4เซต โอ้ยแม่ขอดื่มน้ำจึ๊กนึงก่อน รัวมากแม่ <laughs> นะคะ 19,200 นะคะคูณ4เซตนะคะจะตกอยู่ที่ 76800นะคะแล้วทีนี้ถ้าเราแถมให้เขานะคะมาดูทุนของแถมแต่ช่างก็2650เนาะรวมค่าส่งนะคะแก้วอีก150สมัครให้ด้วยนะคะเนี่ย รวมทุนแล้วก็ 80,100นะคะเราขายเท่าไหร่คะ86970อย่าลืมตัวเลข86970นะคะลบ ทุนทั้งหมดแล้วที่เราต้องจ่ายนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นค่าดูแลนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นค่าดูแลเนี่ยก็เอาไปพูดสอนทีมงานแบบเนี้ย นะคะ ตอนที่พูดให้กับลูกค้า เราไม่ได้พูดเรื่องราคาทุนเลยเนาะแต่เราพูดบอกว่าถ้าวันเนี้ย ลูกค้าเนี่ยซื้อมาซื้อ3แถม1นะคะเฉลี่ยแล้วเหลือ19742ต่อเซตกินไป1เซตมีคนทักแล้วพี่จะขายเท่าไหร่คะ ก็ต้องขาย28990นะคะเดี๋ยวหนูจะมาบอกวิธีเดี๋ยวจะสอนวิธีให้ดูแลยังไงเดี๋ยวช่วยดูแลนะคะ10เซตแสนนะพี่ ตาวาวไหม10เซตแสนนะคะ10เซตแสนยังไงถ้าไม่แถมเขาเนี่ยนะคะถ้าไม่แถมอ่ะ10เซตแสนจริงๆนะคะเนี่ยก็เซตหนึ่งมันก็ได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า เนี่ยเปิ้ลก็จะพูดแบบนี้แหละ นะคะ มาดูว่าถ้าเราขาย1เซตล่ะ นะคะถ้าเราขาย1เซต Reborn Mix 1เซตราคาทุน 19,200 นะคะ เนี่ยตาช่าง แก้วทุนรวมทุน 22,500 นะคะถ้าเราขาย28990นะคะ ลบราคาทุนทั้งหมดที่เราจะต้อง ซื้อไปนะคะ ก็คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าบอกทีมงานเราด้วยนะคะว่า บริษัทไม่มีการแถมนะนี่เราเอามาจัดโปรโมชั่นแถม คือตาช่างแก้วอะไรเราต้องซื้อเองนะคะเราต้องซื้อเองค่าสมัครเนี่ยเราก็ต้องเอาจากค่าดูแลนะมาซื้อมาออกเองนะคะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขาย28990นะคะลบทุนแล้วเราจะเหลือค่าดูแลประมาณนี้ค่ะนะคะแต่ถ้าเราไม่แถมเนี่ยก็เกือบหมื่นเลยเห็นไหม10เซตเกือบ10เซตแสนอะนะคะก็เปิ้ลก็จะพูดแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของขายแบบพ่วงเนาะอันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆนะคะขายแบบพ่วงนะคะก็คือ สำหรับคนที่จะทำธุรกิจจริงๆเนาะ ค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะ นะคะ ไปเร็วหน่อยนะคะก็คือ Reborn Mix 19,200 ถ้าเราเซตเนี้ยเราจะไม่แถมอะไรเลยนะคะคือแถมแก้วได้อย่างเดียวนะคะแถมแก้วได้อย่างเดียวค่าดูแลนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 2,392 บาทอันนี้ให้สมัครเองนะคะให้สมัครเองเนาะ มาดูว่าการที่คือทุกครั้งเนี่ยเปิ้ลจะพูดบอกเขานะคะว่า ถ้าเขาซื้อ1เซตเนี่ยเขาจะได้เงินกลับไปคืนด้วย 1,445 บาทอันนี้ก็คือเป็นการเปิดใจนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกตัดสินใจง่ายมากขึ้นว่าเฮ้ยวันนี้แค่เขาซื้อกินซื้อใช้ดูแลสุขภาพตัวเองเฮ้ยได้เงินคืนกลับมาแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยค่ะนะคะเขาก็ว้าวเลยนะคะแต่เราเองอ่ะต้อง เข้าใจนะคะต้องมาทำความเข้าใจคุยกับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยไอ้ที่บอกเข้าไปอ่ะเขาจะได้เงินคืนกลับไป 1,445 บาทมันมาจากไหนนะคะก็คือ Reborn 1เซตใช่ไหมคะมีคะแนน 2,700 นะคะ เรา ลูกค้าเราเนี่ยนะคะจะได้ rebate โบนัสกลับไปคืนก็คือต้องเกิน 1,000 คะแนนนะคะก็จะเหลือลบ 1,000 คะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่ง BO ใช่ไหมคะก็จะเหลือ 1,700 คะแนนคูณ 85% ทันทีนะคะก็จะเป็นยอดเงิน 1,445 บาทนะคะ ลูกทีมนะคะที่เข้ามาใหม่ๆนะคะอาจจะแบบ ยังงงๆบ้างนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ฝึกฝนนะคะฟังเรื่อยๆเรียนรู้เรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ rebate กลับมาคืนนะคะก็จะเป็นการเปิดใจ ลูกค้าทำให้เขาตัดสินใจเข้าโปรแกรม Reborn เต็มเซตได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูว่า Reborn 4เซตเนี่ยที่เราได้ที่เราบอกเขาว่าจะได้เงินเข้าบัญชีคืน 8,000 บาทเนี่ยมันมาจากไหนนะคะคือบอกตอนเปิ้ลพูดเนี่ยเปิ้ลจะบอกลูกค้าให้เลขกลมๆก็คือ 8,000 นะคะแต่จริงๆแล้วมันจะได้เกินกว่านั้นนิดหน่อยค่ะก็คือมาจากไหน Reborn 4เซตมีคะแนน แต่ละเซตเนี่ย 2,700 คะแนนถูกไหมคะคูณ4เข้าไปนะคะก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 1,800 PV เนาะ ลบ 1,000 คะแนนแรกเพื่อขึ้นตำแหน่ง BO ใช่ไหมคะเหลือ 9,800 PV คูณ 85% ทันทีเห็นไหมคะซื้อกินซื้อใช้ไม่ได้ยุ่งกับใครนะคะไม่ต้องยุ่งกับใครเลยเนี่ยตอนเจดาตอนแรกเนี่ยอย่ามายุ่งกับกูไม่สนใจอ่ะกินอย่างเดียวนะคะเห็นไหมเจดาก็ได้เงินเข้าบัญชีไปนะคะ 8,330 บาทนะคะหลังจากนั้นนะคะอย่างที่โค้ชพิดาเคยเล่าไวจอยไปแล้วเนาะเขาเป็นสายแม่ค้าไงเรื่องอะไรเขาจะกิน คนเดียวเขาซื้อมาแบบนี้แล้วอ่ะเขาก็ต้องขายนะคะแล้วโค้ชพิดานี่คือบอกว่า ขายราคาเต็มบางทีไม่แถมด้วยนะคะสุดยอดมากทำให้โค้ชพิดาเนี่ยมีกำไรขายปลีกนะคะเดือนแรกที่เปิ้ล หลังจากที่แนะนำเซต3แถม1ไปแล้วแกขายเดือนแรกอ่ะ กำไรขายปลีก 220,000 นะจ๊ะในระบบอีก 130,000 เอาสิเห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดา เดี๋ยวอาจจะต้อง ขออนุญาตข้ามสไลด์นี้นะคะก็ เดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังอีกในเรื่องของเซตทดลองเนาะวันนี้คือเวลาน้อยมากนะคะเปิ้ลเองก็อยากจะแบ่งปันเต็มที่แต่ด้วยเวลาด้วยนะคะก็วันนี้นะคะถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเป้าหมายของเปิ้ลเดือนนี้นะคะก็อยากจะปั้นอความารีเนี่ย4รหัสนะคะปั้นThe Next Idol นะคะส่งประกวด Reborn Idol Gen 5เนี่ย3รหัสนะคะแล้วก็เดือนนี้จะจับมือพาโค้ชดาเนี่ยนะคะโค้ชพิดาเนี่ยลูกนะคะในสายเลือดเนี่ย move ตำแหน่ง Emerald Director ไปด้วยกันแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ